ลุงไปนามา ได้ผักกะแงงมาพี่น้อง ลุงขุดเป็นเบ้ามาได้สามเบ้า เห็นบ่นี่ ลุงสิเอามาปลูก ปลูกไว้ถ้ากินยามแล้งเนาะ วิธีปลูกก็บ่ยากพี่น้อง วัสดุในการปลูกก็แม่นขี้งัวเก่าพี่น้อง ขี้งัวที่มันแช่น้ำมัน แล้วก็มีดินปลูกอยู่สองถุง ลุงซื้อมาปลูกต้นไม้ มันปลูกบ่เบิด นี่ เอาคลุกเคล้าอยู่ในอ่างปลูกนี่ละ เฮาอยากยามใดเฮาก็ย่างมาเด็ดเอาเนาะ สิต้มปลา สิอ่อมปลา สิอ่อมกบจั่งซี้ สวัสดีกันตอนยามมื้อแลงพี่น้อง แดดร่มลมตก คนมักง่ายมีเวลาว่างก็สิพาพี่น้องเฮ็ดแนวมันง่ายๆ ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะ ลุงไปนามา ได้ผักกะแงงมาพี่น้อง ลุงขุดเป็นเบ้ามาได้สามเบ้า เห็นบ่นี่ ใส่คู่ถังมา ลุงสิเอามาปลูก ปลูกไว้ถ้ากินยามแล้งเนาะ เอาไว้ถ้าแกงใส่ปลา อ่อมใส่กบจั่งซี้นะ มันหายากในยามแล้งล่ะ วิธีปลูกก็บ่ยากพี่น้อง ลุงมีอ่างบัวเก่าอยู่เนี่ย บัวมันตายแล้วเนาะ เก่าๆ บ่ได้ใช้งานอยู่นี่ ลุงก็สิปลูกใส่อ่างนี่ละ วัสดุในการปลูกก็แม่นขี้งัวเก่าพี่น้อง ขี้งัวที่มันแช่น้ำมันนั่น เขาเอิ้นว่ามันคายความร้อนแล้วเนาะ เนี่ย แล้วก็มีดินปลูกอยู่สองถุง ลุงซื้อมาปลูกต้นไม้ มันปลูกบ่เบิด นี่ เอาสองอย่างนี่คลุกเคล้าใส่กันพี่น้อง เอาคลุกเคล้าอยู่ในอ่างปลูกนี่ละ มาลุงสิพาเฮ็ด ประมาณตะเว็นเที่ยงนี่ มันก็สิได้อยู่แดดร่มรำไรมันเถาะไป พอตกช่วงบ่ายมา มันก็สิตาก จากเที่ยงไปหาประมาณจักบ่าย 3 มันก็สิตากแดดอยู่ จัดแหน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง 2-3 ชั่วโมงก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่อย่าให้น้ำมันแห้ง เนี่ยมันก็สิรับแบบนี้ เนี่ย ประมาณบ่าย 3 แล้วเงาบ้านมันก็สิมาแทนน่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วผักกะแงงมันก็อยู่ได้สบายๆ พี่น้อง เฮาอยากยามใดเฮาก็ย่างมาเด็ดเอาเนาะ สิต้มปลา สิอ่อมปลา สิอ่อมกบจั่งซี้ หรือเอาไปกินกับซุปหน่อไม้ เอาไปกินกับตำบักหุ่งก็แล้วแต่ละ เฮาก็ย่างมาเด็ดเอาพี่น้อง ส่ำสิกินนี่กินบ่หมด ส่ำนี่ก็ได้ ให้มันงามขึ้นมาเต็มนี่ล่ะ นี่คือวิถีของคนมักง่ายพี่น้อง เฮ็ดอีหยังให้มันง่ายๆ ชีวิตอย่าเฮ็ดให้มันยากนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดเล่นๆ หัวๆ ไป อยากหยังก็หามากินจั่งซี้ล่ะ ชีวิตมันก็สิมีแต่ความง่ายๆ ง่ายๆ คันพึ่งพาเจ้าของได้ต่อไป พึ่งพาตัวเองได้มากเท่าไหร่ ชีวิตก็สบายขึ้นมากเท่านั้นน่ะนะ ปัญหามันก็น้อยลง น้อยลง เอา เป็นกำลังแรงใจให้กัน อยู่นำกันไปนี่ละ เบิ่งนำกันไปนี่ละพี่น้อง อยู่แบบง่ายกินง่ายเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์กันออกไป เพื่อสิได้กระจายความรู้ดีๆ วิธีการดีๆ ออกไปให้หมู่ให้พวกเพิ่นเฮ็ดนำ ลาไปก่อน ค่ำแล้ว สวัสดีครับ